เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูประจำชั้นชื่อครูชัยศิลป์ภูดรม่วง วันนี้จะมาอ่านออกเสียงร้อยกรองแบบทำนองเสนาะเรื่องวัฒนธรรมเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ในโลกนี้มีอะไร เป็นไทยแท้ ของไทยแน่ นั้นหรือ คือภาษา ซึ่งผลิดอกออกผล แต่ต้นมา รวมเรียกว่าวรรณคดีไทย อันหนึ่งศิลป์งามเด่น เป็นของชาติ เช่นปราสาทปรางทอง อันผ่องใส อีกดนตรีรำไร ลวดลายไทย อวดโลกได้ไทยแท้อย่างแน่นอน และอย่าลืมจิตใจ แบบไทยแท้ เชื่อพ่อแม่ฟังธรรม คำสั่งสอน กำเนิดธรรมจริยาเป็นอาภรณ์ ประชากรโลกเห็น เราเป็นไทย แล้วยังมีประเพณี มีระเบียบ ซึ่งไม่มี ที่เปรียบ ในชาติไหน เป็นของรวมรวมไทย ให้คนไทย นี่แหละประโยชน์ใน ประเพณี ได้รู้เช่นเห็นชัด สมบัติชาติ เหลือประหลาดล้วนเห็น เป็นศักดิ์ศรี ล้วนไทยแท้ไทยแน่ ไทยเรามี สิ่งเหล่านี้คือวัฒนธรรม ขอบคุณค่ะ